ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะ ก็วันนี้ผมจะมาอ่านในมือถือกันเนาะอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับผมขออภัยด้วยนะ พอดีไมค์มันกากนะทุกคน ก็อย่างแรกนะครับ วันนี้คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการยืนยันอายุหรือเปิดไมค์ในเกม Roblox กันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับทุกคนเด็กๆในห้องหนูก็ทำการกด More นะครับทุกคนทำการเลื่อนลงมาครับกด setting เสร็จแล้วนะ ก็ให้ทุกคนทำการกดเอ่อ account info ครับ อันนี้คือเราจะกดเข้าไปเช็คก่อนนะครับนะว่า account นี่เราตั้งเป็นอายุเท่าไหร่นะครับนะทุกคน เฮ้ยเนี่ยมันกากจริง นี่ ก็ดูเสร็จปุ๊บ account นี้เหมือนจะโอ้มากกว่าอายุสิบสามปีครับเสร็จแล้วให้ทุกคนทำการกด connect with ไอ ดี ตรงนี้เลยครับผม อันนี้มันจะยุ่งยากขั้นตอนอะไรยุ่งยากเริ่มเติบเติมเลยนะทุกคนเพราะว่ามัน เอ่อ มันเรื่องมากนะครับนะ ประมาณนี้ทุกคน มันเรื่องมากครับนะก็ต่อมานะครับ เสร็จแล้วก็ทำการกด continue ไป อันนี้มันก็จะบอกกันนะว่า เอ่อคุณจะใช้อันไหนนะครับนะ ก็ทำการกดตรงนี้ครับ กดถ่ายรูปนะ กดอนุญาตไป เสร็จแล้วก็เลื่อนบัตรประชาชนมาใกล้ๆครับผม นี่ อ่า เสร็จแล้วเราเราก็จะรอนะครับ ทำการกดถ่ายไปเลย นี่กด continue ไปครับผม หลังจากนี้มันก็จะให้เราถ่ายรูปด้านหลังด้วยนะครับทำการเปลี่ยนมาด้านหลังเลย นี่นิ้วผมเอง ปิ๊บ ถ่ายสิน้อง เออ กด continue ไปครับผม เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะทำการโหลดนะครับ แล้วก็มันจะบอกว่าให้เราทำการเอาหน้าใส่เข้าไปในคลิปนะครับนะ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะทุกคน นี่ก็ continue ไปเลย
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการยืนยันอายุไปแล้วเนาะ ก็ต่อมานะครับ ต้องยืนยันหน้านะ กดสีฟ้าไปปุ๊บ ก็รอมันโหลดเนาะ มันจะเข้าหน้านี้ ก็ทำการกด continue มันจะให้เราเปิดกล้องนะครับ แล้วก็ยืนยันหน้าอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เอาหน้าให้อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมของมันเนาะ
เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะให้ยืนยันหน้าใช่ไหม มันก็จะบอกว่า โอเค ตอนนี้เราทำการยืนยันแล้วนะครับนะว่าคุณอายุระหว่างตืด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 นะครับนะ กด account info ก่อน อันนี้เราก็ต้องดูก่อนนะครับนะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โอเค ตอนนี้เราก็ยืนยันหมดแล้วครับ ทีนี้เราก็ทำการยืนยันอายุหมดเรียบร้อยแล้วทุกคนก็แชทใน Roblox แชทอะไรได้ปกติเลยนะครับ ต่อมาก็กด security ครับ อันนี้เราจะลองดูก่อนนะครับนะว่าปุ่มเปิดไมค์อยู่ตรงไหนเนาะ กดไอ้ปุ่มนี้เดี๋ยวผมเช็คไว้หนึ่งนะ โอเคครับ เสร็จแล้วทุกคนก็ทำการกดออกมาก่อนเลยครับ แล้วก็กดทำการกดไอ้ปุ่มนี้ครับปึ๊บ นี่ เสร็จแล้วก็ทำการรอโหลดสักแป๊บหนึ่งครับ กด Community ครับ แล้วก็กดนี่ อันนี้ก็จะเป็นการ เอ่อเหมือนเปิดแชทได้แล้วนะทุกคน อันไหนวะนี่ครับ ก็ทำการอันนี้คือ Camera Input สามารถเปิดกล้องในเกมได้ครับ แบบเปิดกล้องแล้วหน้าตัวละคร Roblox เราขยับตามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดไมค์นะทุกคน Voice data for Roblox use voice data of when you turn off the setting on Roblox โอเคครับ อันนี้ก็เปิดไมค์แล้วนะ อันนี้ก็เปิดไมค์แล้วทุกคน เปิดไมค์ตรงนี้นะครับ ปิด เปิดตรงนี้ครับ ตรงนี้เลยนะ เปิดปิดไมค์ครับ ก็คลิปมีประมาณนี้เลยทุกคน ก็อาจจะตัดไปอาจจะตัดมาเลยนะครับ เพราะว่าคลิปแบบนี้มันจะต้องตัดไปตัดมานะครับ เพราะว่ามันมันเป็นอะไรไม่รู้ มันบั๊กอะไรไม่รู้ของมันนะครับ ทุกคน ก็คลิปประมาณนี้เลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่กันเลยนะครับ